ติดตามความคืบหน้ากรณีของสสปูอัดชัยยามพวานนะคะสสกทมของพรรคก้าวไกลหลังจากเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยถูกประเด็นเรื่องของการคุกคามทางเพศแล้วมติของที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคแล้วก็สสของพรรคก้าวไกลเนี่ยเสียงไม่ถึงในการที่จะขับสสปูอัดออกจากการเป็นสมาชิกของพรรคก้าวไกลนะคะก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยตามมาเมื่อวานนี้เจ้าตัวก็แถลงขอโทษแล้วระหว่างการแถลงขอโทษก็มีภาพของการก้มโค้งใช่ไหม
โค้งคำนับโค้งคำนับ
โค้งคำนับในการที่จะแสดงออกถึงการขอโทษเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปเขาเรียกว่าไล่เลียงอะว่าโค้งคำนับขอโทษเนี่ยไปกี่รอบ8รอบด้วยกัน
ค่ะ 8 รอบคือจับจังหวะตั้งแต่เดินเข้ามาเลยแล้วโค้งคำนับเลยนับไปรัวๆ8
ค่ะ
รอบอย่างที่บอกคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเนี่ยตาดีมากไปแคปภาพดูเลยนะเขาบอกว่าโค้งคำนับนะแต่ละรอบเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก2 วินาทีบ้าง3 วินาทีบ้าง9 วินาทีบ้างแต่เอาที่แบบนานสุดๆไปเลยนะคะภายหลังการแถลงข่าวเสร็จสิ้นค่ะที่บริเวณด้านหน้าศูนย์ประสานงานเห็นบอกโค้งคำนับเป็นเวลาถึง15 วินาทีคุณผู้ชมเนี่ยโค้งรัวๆเลยนะคะแล้วนี่เป็นการโค้งคำนับเฉพาะเมื่อวานนี้นะยังไม่นับรวมกับที่มาแถลงข่าววันแรกวันแรกก็โค้งคำนับนานเหมือนกันแต่วันแรกเนี่ยขอโทษทุกคนเลยนะขอโทษ voter ขอโทษพรรคขอโทษสื่อมวลชนแต่ไม่ขอโทษผู้เสียหายเพิ่งจะมาเมื่อวานนั่นแหละที่มาขอโทษผู้เสียหายด้วย
โค้งแล้วโค้งอีกนะคะโค้งขอโทษไป8รอบแล้วถามว่ามันทดแทนสิ่งที่ผู้เสียหายเนี่ยเขาถูกกระทำไปได้หรือเปล่าเพราะวันนี้ผู้เสียหายเขา ส่งจดหมายเปิดผนึกไปถึงพรรคก้าวไกลแล้วก็สสของพรรคก้าวไกลนะคะโดยระบุเลยบอกว่าก้มโค้งจนหลังหักขอโทษจนหมดเสียงก็ไม่สามารถชดเชยอะไรได้นี่
ผู้เสียหายบอกเลยว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาแล้วมติของพรรคออกมาแล้วมีการถูกตั้งคำถามว่า2มาตรฐานหรือเปล่า
ค่ะ
ร้องไห้ทุกคืนนอนไม่หลับเลยนะคะร้องไห้ตลอดกับเหตุการณ์นี้แล้วก็ผิดหวังกับมติของพรรคด้วย
แต่เจ้าตัวยืนยันไม่ลาออกนะคะขณะเดียวกันแหล่งข่าวใกล้ชิดของสสปูอัดหรือว่าชัยยามพวานบอกว่าวันนี้ไม่มีความเคลื่อนไหวไม่แถลงข่าวใดๆเพราะจะไปทำบุญที่ต่างจังหวัดแล้วก็มองว่าสิ่งที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็คือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวไม่ใช่มติของพรรคนะคะเมื่อวานนี้แถลงข่าวชี้แจงขอโทษผู้เสียหายทั้ง3คนแล้วก็ชี้แจงเป็นรายข้อไปหมดแล้วส่วนหลังจากนี้หัวหน้าพรรคก้าวไกลจะเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคก็ถือว่าเป็นอำนาจแล้วก็ยืนยันว่าการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ชี้แจงทุกอย่างตามข้อเท็จจริงแล้วก็ความบริสุทธิ์ใจที่จะขอโทษส่วนเรื่องจะลาออกหรือไม่ขณะนี้ยังไม่มีการลาออกขอให้มีการประชุมหลังจากนี้แล้วมีมติพรรคออกมาอย่างชัดเจนกันก่อนค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะแล้วดูเหมือนว่าท่ามกลางที่สสปูอัดยังคงยืนยันไม่ลาออกจะรอดูมติพรรคอย่างเดียวแม้ว่าฝั่งของหัวหน้าพรรคส่งสัญญาณบอกการขอโทษของคุณน่ะเมื่อวานมันเหมือนเป็นการแสดงไม่ค่อยจริงใจไม่รู้สึกถึงความสำนึกผิดนะคะแต่มันร้อนขึ้นไปอีกคุณผู้ชมเพราะว่ากลายเป็นประเด็นถูกวิจารณ์หนัก มีผู้ช่วยของสสปูอัดนะคะเป็นผู้ช่วยอาวุโสด้วยค่ะคือถึงขั้นบอกมีการอะไรนะสสปูอัดยังไม่ตอบโต้มีแต่น้องๆนั่นแหละที่มาเล่นงานน้องๆน่ะทำงานอยู่ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงออกมาลักษณะแบบนี้นะคะและผู้ช่วยรายนี้ก็ยังบอกด้วยว่าน้องๆเนี่ยลอยหน้าลอยตาออกมาพูดกันเพียงฝ่ายเดียวแล้วน้องเหล่านี้สุดท้ายเนี่ยที่แท้เองเนี่ยชื่นชอบแอบชอบสสปูอัดทั้งหมดเลย
เอ้า
พอไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นก็เลยออกมาเล่นงานนะคะ
ค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมวะนี้ให้สัมภาษณ์ชัดๆพูดว่ายังไงคะ
แล้วไม่สสปูอัดเนี่ยเขายังไม่ได้ตอบโต้อะไรเลย มีแต่น้องๆเนี่ยมาเล่นงาน ซึ่งน้องๆเนี่ยก็ทำงานอยู่กับผมนี่แหละ น้องๆเนี่ยแอบชอบคุณปูอัดทั้งหมด แล้วไม่ได้ดั่งใจก็ออกมาเล่นงาน ครับ เดี๋ยวยังไงซะเดี๋ยวรอนะครับ
เขาจะเอาชื่อเสียงเขามาเสี่ยงเลยเหรอพี่
แอบชอบคุณปูอัด
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมให้สัมภาษณ์สั้นๆนะโอ้แต่มันเจ็บจี๊ดเหมือนกันนะถ้าฝั่งผู้เสียหายมาฟังแบบนี้นะคะ
นั่นน่ะสิ เขาบอกว่าน้องๆที่ออกมาร้องเรียนปูอัดเนี่ย
พูดอยู่ฝ่ายเดียว
แอบชอบเหรอ
ใช่แอบชอบด้วยแล้วพูดอยู่ฝ่ายเดียวสสปูอัดเนี่ยแทบจะไม่ได้มีการตอบโต้อะไรเลยมีแต่น้องๆที่มาเล่นงานสสปูอัดอยู่ฝั่งเดียวนะคะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันพอเห็นผู้ช่วยอาวุโสของสสปูอัดออกมาพูดแบบนี้ใช่ไหมคะล่าสุดมาอีกคนแล้วนะคะจริงๆก็มาตั้งแต่ต้นนั่นแหละกำลังพูดถึงสกเนิร์สค่ะภัทรพรเก่งรุ่งเรืองชัยเป็นสกเขตบางซื่อจากก้าวไกลและก็เป็นรองโฆษกสภากทมนะคะเจ้าตัวเนี่ยมีการโพสต์ข้อความผ่านทาง X หรือว่า Twitter ตั้งคำถามเลยนะสรุปเนี่ยทีมชายแท้ปัจจุบันเขาคิดกันแบบนี้เหรอ ถึงออกมาแถลงข่าวใส่เน็กไทใส่สูทเนี่ยหลอกเอามาจากผู้เสียหายแล้วมา acting เสียงสั่น แล้วบอกได้ว่าตอนเนิร์สโดนหลอกก็ชื่นชมเหมือนกันไม่รู้จะเอามาอ่านออกสื่อแล้วกำเงินที่เนิร์สให้ไปด้วยบ้างไหมเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
หลายคนตีความเลยนะ
ยังไงนะคือเน็กไทกับสูทที่ใส่แถลงข่าวไปหลอกมาจากผู้เสียหายอย่างเงี้ยเหรอ
สกเนิร์สบอกแบบเนี้ย
เอ้า
โอ้เนี่ยค่ะแล้วทางสกเนิร์สก็บอกว่าถึงบังหมัดด้วยความเคารพบังหมัดในกำลังทำงานให้มิจฉาชีพอยู่นะคะบังหมัดก็น่าจะหมายถึงผู้ช่วยอาวุโส
ค่ะ
เนี่ยนะคะที่ออกมาให้ข่าวแล้วทางสกเนิร์สบอกว่าบังหมัดในกำลังทำงานให้กับมิจฉาชีพอยู่นะคะอาจจะยากที่จะยอมรับเพราะพี่เนี่ยรักและช่วยมันมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยจนถึงวันนี้หนูเนี่ยนับใจพี่มากนับถือใจพี่มากคือหมายถึงสกเนิร์สนับถือใจบังหมัดมาก
ค่ะ
แต่หนูเนี่ยอยากจะให้พี่รักตัวเองแล้วมองมันตามความเป็นจริงสักทีลองคุยกับทางพรรคเพื่อจะรับข้อมูลอีกด้านหนึ่งยังไม่สายเกินไป แล้วสกเนิร์สก็บอกว่าคนที่ออกมาพูดคนนี้คือเป็นผู้ช่วยของผู้ถูกร้องนะคะไม่ใช่ส่วนกลางของพรรค
กำลังจะบอกว่าเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของสสปูอัดนะคะ
สองสสปูอัด ใช่
ทีนี้คุณผู้ชมเรามาฟังความคิดเห็นความรู้สึกของผู้เสียหายที่วันนี้ร่วมกันทำจดหมายเปิดผนึกนะคะแล้วก็ส่งไปถึงกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลแล้วก็สสของพรรคก้าวไกล ใจความในจดหมายบอกว่าในฐานะอดีตผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งต่อการแสดงออกของสสที่ปรากฏในหน้าข่าวเกี่ยวกับพฤติกรรมในการล่วงละเมิดทางเพศและการตัดสินใจของเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลการตัดสินใจครั้งนี้เต็มไปด้วยคำถามนับไม่ถ้วนทั้งจากผู้สนับสนุนและไม่สนับสนุนพรรคก้าวไกลซึ่งสร้างความรู้สึกน่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งในฐานะอดีตผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลคณะทำงานของพรรคก้าวไกลอย่างเราก็รู้สึกว่าคุ้มค่าไหมกับการเดินทางร่วมกับพรรคก้าวไกลที่ผ่านมากับการทำงานเยี่ยงวัวควายเขาใช้คำนี้เลยนะคะเพื่ออุทิศให้กับอุดมการณ์พรรคและช่วยเหลืองานแก่ผู้แทนที่เราเชื่อมั่นอยากให้สมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ตระหนักสักนิดว่าการล่วงละเมิดทีมงานผู้ช่วยหาเสียงเป็นเรื่องที่ยอมรับได้หรือไม่แล้วต้องมีหลักฐานมากขนาดไหนจึงจะเหมาะสมกับความผิดจนสามารถขับออกจากพรรคได้พวกเรายอมละทิ้งหน้าที่การงานอนาคตและการเติบโตชีวิตตามวัยเพื่อแลกกับอุดมการณ์ของพรรคก้าวไกลความเชื่อความฝันที่หวังว่าพวกเราจะได้มีส่วนร่วมเปลี่ยนแปลงสังคมโดยการทำงานช่วยเหลือผู้แทนช่วยหาเสียงตลอดจนสนับสนุนกิจกรรมของพรรคที่ผ่านมาแต่การแสดงของผู้แทนคนดังกล่าวและสมาชิกพรรคบางส่วนที่เลือกจะงดออกเสียงหรือไม่เห็นด้วยกับการขับผู้แทนคนดังกล่าวนั้นท่านคิดดีแล้วจริงๆหรือสส22
อืม
คนที่มีมติงดออกเสียงหรือมีมติไม่ขับสสที่จะสร้างเรื่องควรจะตั้งคำถามกับตัวเองถึงความเหมาะสมของตนเองในการดำรงตำแหน่งแล้วเรียกร้องให้แสดงความรับผิดชอบกับการตัดสินใจดังกล่าวที่สร้างภาพลักษณ์ไม่ดีให้แก่พรรคและท่านควรกระดากปากเมื่อท่านได้มีโอกาสพูดที่ใดก็ตาม
อืม
เกี่ยวกับประเด็นการล่วงละเมิดทางเพศในตลอดอายุการเป็นสสแล้วก็หมดวาระสุดท้ายนี้บทลงโทษที่สะสมแก่ผู้ที่กระทำการล่วงละเมิดการขับออกจากพรรคหรือการลาออกจากสสคงไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดสักทางเพราะบาดแผลที่ท่านก่อมันยังคงสร้างความจดจำแก่เหยื่อและตั้งคำถามว่าเขาผิดอะไรทำไมพรรคที่เขารักจึงทำกับเขาแบบนี้
ค่ะ
และคงไม่คาดหวังว่าพรรคก้าวไกลจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืนหากตราบาปอย่างสสผู้ก่อเหตุและ20 สส และ22 สสที่นิ่งเฉยยังมีบทบาทในสภา ก้มโค้งจนหลังหักขอโทษจนหมดเสียงก็ไม่สามารถชดเชยอะไรได้ความเสียใจที่สุดในชีวิตของผู้เขียนคือการได้มีส่วนร่วมทางตรงหรือทางอ้อมในการส่งสสที่มีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศดังกล่าวได้เข้าไปแปดเปื้อนในสภาอันทรงเกียรติและกินภาษีของประชาชนอันเป็นที่รักขอลงท้ายจดหมายฉบับนี้ด้วยความผิดหวังและคำหยาบคายที่อยากกล่าวอีกมากมายจากผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลค่ะ
นี่นะคะก็แสดงถึงความผิดหวังที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องการสื่อตรงไปถึงสสปูอัดรวมไปถึงพรรคก้าวไกลด้วย